ครับ อัลติสตัว หนึ่งจุดหก ตัว G นะ ปี สองพันสิบแปด นะ คันนี้สวยๆครับ ไมล์แค่แสนเดียวครับ พร้อมกับป้ายทะเบียนสวยๆเลย คันนี้นะ มาพร้อมกับยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสาม แล้ว สามารถใช้งานได้อีกยาวๆนะ คันนี้มาใหม่จริงๆครับ ผมไม่ได้จกตานะ ให้ดูก่อนนะ ทางช่างถอดเบาะทั้งสองข้างนี้ไปหุ้มมาใหม่นะ เพิ่งเข้าใหม่จริงๆนะ พร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันด้านหน้านะ คอนโซลโคตรสวยครับอ่าเบาะด้านหลังนี้สภาพสวยๆนะ ไม่ยุบตัวไม่ขาดนะ รีบโทรหาผมเลยนะ ศูนย์ หก สาม สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด แปด สอง นะ คันนี้สามารถฟรีดาวน์ได้ครับ ผ่อน แปดพัน สบายๆเลยนะ ส่วนด้านหลังนี้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะถอยให้ สอง ตำแหน่งเลย ส่วนรายละเอียดอ่าเรทดอกเบี้ยต่างๆอ่าพวกราคาพวกเลขไมล์อะไรต่างๆ นี้อย่าไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์ครับคนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีนะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่องของ MN Racing ครับอัลติสมือสอง ตอนนี้ก็ถ่ายทำอยู่ที่เพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรี ผมมีคันนี้มานำเสนอนะ คันนี้เพิ่งเข้าใหม่มาสดๆร้อนๆเลยนะ ยังไม่มีใครรีวิวนะ เพราะไม่มีใครกล้ารีวิวนะ เพราะว่าเขาถอดเบาะไปทำนะ แต่ผมลูกค้าผมชอบแบบอย่างนี้เลยเรียวๆแบบนี้เลยนะ ช่างเขาถอดเบาะไปครับ ก็เลยเอามารีวิวให้ เอฟ ซี ได้ดูก่อนนะ กลัว เอฟ ซี จองไม่ทันกันนะ พร้อมกับป้ายทะเบียนสวยๆครับอ่าเจ็ดกลสามศูนย์สองสองนะเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้ว ตัวนี้คืออัลติสนะตัว หนึ่งจุดหก ตัว G ครับอ่าปี สองพันสิบแปด ครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะ เลขไมล์แค่แสนเดียว ย้ำอีกทีเลขไมล์แค่แสนเดียวนะ ผมกลัวลูกค้าจองไม่ทันกันก็เลยรีบเอามารีวิวให้ เอฟ ซี ได้ดูก่อนอ่ามาพร้อมกับยาง Bridgestone นะทั้ง สี่ ล้อเลย เป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม สามารถใช้งานได้อีกยาว ฟรีดาวน์ได้ด้วยครับ คันนี้นะ ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน นี้สบายๆเลย คันนี้ให้ดูสันเหลี่ยมและความเงาก่อนเงาสุดๆนะ สันเหลี่ยมนี่คมบาดตาบาดใจสุดเลย โอเค เรามาดูในส่วนด้านหน้าก่อนเลยนะ ตัวโคมไฟนี้ไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกนะ อยู่ในสภาพดีทั้งสองฝั่งนะ ตัวโครเมียมนี้ อย่างสวยครับ ถ้าเป็นผมเป็นผมเป็นลูกค้านะ ถ้าผมเป็นลูกค้านะ ผมเลือกคันนี้ครับ เพราะคันนี้ตอบโจทย์สุดแล้ว เพราะคันนี้ใหม่สุดๆเลย ไม่แค่แสนเดียวด้วยนะ อ่า ฟรีดาวน์สามารถผ่อนประมาณ แปดพัน สบายๆเลย ส่วนลูกค้าอยากถามว่าตัวเองสามารถออกรถได้ไหมนะ ให้โทรมาหาผมเลย โทรมาปรึกษาผมได้นะ ไม่ต้องกลัวผมนะ ผมไม่ใช่ไฟแนนซ์ แต่ผมมีประสบการณ์การทำไฟแนนซ์มากว่าร้อยกว่าเคสแล้วนะ สามารถเชื่อใจผมได้เลยนะ ให้ผมดูแลเคส ผมบริการเต็มที่เต็มร้อยอยู่แล้วนะ มาพร้อมกับสภาพของยางให้ดูก่อนนะ ตัวดอกยางนี้ลึกๆเลย เห็นด้านข้างไหมอ่า ลึกๆเลยนะ ภายในซุ้มล้อของเขานะ เห็นไหมจุดโช้ค การแต้มสีจากโรงงานก็ยังอยู่ครบปกติเหมือนเดิมเลย อ่า การยาซิลิโคนจากโรงงานก็ยังอยู่ครบปกติเหมือนเดิมเลย ส่วนตัวล้อแม็กตัวนี้เป็นล้อแม็กอัลลอยนะ ทั้งสี่ล้อเป็นดิสหน้าดิสหลังแล้วนะ พร้อมกับยางของ Bridgestone ปี สอง พันยี่สิบสาม เลย มาในขนาดยาง สองศูนย์ห้าทับห้า อาร์ สิบหก นะ อ่า ยางตัวนี้ไม่ต้องไปทำอะไรเยอะครับ เป็นยางมียี่ห้อด้วยนะ สภาพสวยๆภายในซุ้มล้อดูไปแล้วรอบหนึ่งอ่า โอเค มาในส่วนของด้านข้างสันเหลี่ยมตรงนี้ไม่มีชนหนักมาแน่นอน เพราะอะไรครับ เพราะรถที่นี่เป็นรถเกรด A เราคัดเกรด A เพื่อ เอฟ ซี และลูกค้าทุกคนอยู่แล้วนะ ส่วนตัวฟิล์มนี้มาในขนาดฟิล์มประมาณ สี่สิบ ไม่บางเกินไปนะ ผมว่ากำลังพอดีเลย อ่า ขับตอนกลางคืนนี้ปลอดภัยสุดๆเลยนะ อ่า เป็นฟิล์มของลามิน่าแล้วนะ อ่า ไม่ต้องไปทำอะไรเยอะครับ ตัวนี้ฟิล์มอยู่ในสภาพดีเลย ส่วนภายในเดี๋ยวเรียกน้ำจิ้มก่อนนะ แต่ยังไม่ให้ดู เราไปเดินดูรอบคันก่อนนะ พร้อมกับ ยางด้านหลังนะ ฝั่งซ้ายให้ดูก่อนสภาพเต็มๆภายในซุ้มล้อครับ ภายในซุ้มล้อนี่สภาพนางฟ้านะ สภาพป้ายแดงเลย หัวน็อตนี้คมกริบมาก ยังไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอน สภาพของหลังคาครับ สีไม่แตกไม่ลอกนะ อยู่ในสภาพดีเลยนะ โอเค แล้วก็กระจกด้านหลังนี่เป็นกระจกปั๊ม แดงนะโตโยต้านะเป็นสีเดียวกันกับเซเลนฟ้าส่วนด้านข้างนี่เขาจะเป็นปั๊มดำเป็นกระจกแท้จากโรงงานอยู่แล้วนะ ไม่ใช่กระจกเทียบมาแน่นอน คันนี้ประวัติศูนย์นะ ประวัติศูนย์สามารถตรวจเช็คได้นะ ไม่ไม่มีกอครับอ่าโอเค มาในส่วนของด้านหลังนี้เขาก็ให้อ่าเซ็นเซอร์กะระยะถอยให้มาแล้วนะสองตำแหน่งคันนี้สวยๆครับ พร้อมกับไฟท้ายด้านหลังนะที่ไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอก เป็นแบบ lining นะที่เป็นเส้นสวยๆพร้อมกับหลอด แอล อี ดี อยู่ด้านใน ด้านบนไฟเลี้ยวเขายังเป็น multi-reflector อยู่นะ เป็นหลอดไส้แบบไฮโดรเจน คันนี้สวยๆ ถ้าผมเป็นลูกค้าผมเลือกคันนี้นะ เพราะว่าคันนี้เหมาะสำหรับครอบครัวนะสำหรับอ่า ใครที่ยังไม่มีรถนะ ต้องการรถคันแรกนะ คันนี้ตอบโจทย์สุดๆครับ เพราะฤดูนี้ก็เป็นฤดูร้อนนะฤดูหน้าฤดูฝนแล้วก็ไม่ต้องการให้ลูกให้เมีย ให้แฟนต้องไปทำงานตากแดดตากฝนนะ ลูกต้องไปโรงเรียนอย่างเงี้ย สามารถส่งสะดวกสบายแล้วรถเป็นรถสไตล์ผู้บริหารด้วย อ่าขับแล้วดูหรูหรามีฐานะยิ่งขึ้นนะ คันนี้ตอบโจทย์ครับ เพราะภายในนี้เขากว้างมากนะ เป็นเอกลักษณ์ของอัลติสเขาอยู่แล้ว ส่วนตัวเครื่องนี้เป็นเครื่องที่อึดถึกทนที่สุดนะอ่าของเครื่องทุกเป็นเครื่องเก๋งโตโยต้าที่ทนมากๆ คันนี้นะ ไมล์ประมาณ สองแสน หรือ สองแสนห้าหมื่น นี่ทำอะไรเขาไม่ได้อยู่แล้วนะ เพราะมีการ test อยู่ที่ประมาณล้านกิโลนะ ก็ยังสามารถใช้งานได้ปกติเลย มาให้ดูฝั่งขวาเต็มๆก่อนนะ โอเค เอฟ ซี ตัวสันเหลี่ยมของตัวรถนี้ก็คมมากๆอ่าสันเหลี่ยมนี้คมมากๆนะ ให้ดูก่อนนะ แสงที่กระทบกับตัวรถนะ ยังอยู่ในแบบความเงามากอ่านับ หนึ่ง สอง สาม เหลี่ยมพวกนี้ยังอยู่ครบปกติเหมือนเดิม ล้อด้านหลังนะ ตัวล้อแม็กอยู่ในสภาพดีเลย ภายในซุ้มล้อครับ การยาการมาร์กซิลิโคนจากโรงงานอยู่ครบปกติเหมือนเดิมนะ แล้วก็ในส่วนของล้อหน้านะตัวนี้ ตัวแม็กสวยๆครับ สวยทั้งสี่ล้อนะที่ผมดูมา ก็เลยรีบเอามารีวิวให้ เอฟ ซี ได้ดูก่อนกลัวจองไม่ทันกันครับ คันนี้นะอ่าตัวโช้คด้านหน้าฝั่งขวานะ การแต้มสีจากโรงงานยังอยู่ครบปกติเหมือนเดิมเลย สภาพคันนี้สวยๆ โอเค เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ภายในกันนะ ก่อนจะไปดูภายในเรามาดูที่ประตูก่อนนะ ตัวประตูตัวนี้นะ ตัวยางไม่มีการเสื่อมสภาพของตัวยางนะ ยังสามารถใช้งานได้ปกติยาวๆเหมือนเดิมเลย อ่าการมาร์กการยาซิลิโคนจากโรงงานนะยังอยู่ครบปกติเหมือนเดิมเลยนะ ส่วนลูกค้าบอกว่าอ่าคุณแมนคุณยังไม่ได้ถ่ายจุดนี้มานะ ติดต่อมาหาผม เดี๋ยวผมมารีวิวให้แบบส่วนตัวอีกรอบหนึ่งเลย อยากเห็นจุดไหนนะวิดีโอคอลคุยกันเลยนะ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเลยในส่วนนี้นะ โอเค มาในส่วนของคาน A ตัวคาน A บานพับบนและบานพับล่างยังอยู่ในสภาพดีนะ ตัวท่อหดเก็บสายไฟอยู่ในสภาพดีเหมือนกันนะ คาน B หัวน็อตให้ดูก่อนนะ คมกริบมากนะ สียังไม่แตกไม่ลอกเลย ส่วนตรงนี้นะเพิ่งเข้าใหม่มาจริงๆครับอ่าทำไมเขาถอดเบาะครับอ่าถอดเบาะนะ ทุกคันเข้ามาต้องปรับสภาพนะ ให้เหมือนรถป้ายแดงเลยนะเนี่ยเราจะถอดเบาะออกแล้วทำการดูดฝุ่นนะ ทำการดูดฝุ่นออกทั้งหมดแบบนี้เลย แล้วก็มีการถอดล้อออกทั้งสี่ล้อนะ เพื่อขัด อ่าเพื่อขัดสีฉวีวรรณนะอ่าเอาแปรงสีฟันขัดทุกซอกทุกมุมเล็กๆเลยลูกค้าต้องได้ของดีกลับบ้านนะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าตัวรถนะ แต่นั่งไม่ได้ผมต้องมีตัวนี้ตัวถัง ถังสำหรับนั่งนะโอเค โอเคถังสำหรับนั่งมาเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าตัวรถ อึ๊บมา แล้วก็เหยียบเบรก สตาร์ทรถ อ่าผมขอคืนพวงมาลัยแป๊บนึง โอเค ปิดประตู ฟังจากเสียงเครื่องแล้วนิ่งนะครับนิ่งมากคันนี้นะ ไมล์แค่แสนเดียวนะโอเคหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่แสดงอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่พันสามร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตรแค่นั้นเลยนะเป็นหน้าปัดทรงสปอร์ตครับพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะอยู่ในสภาพดีนะตัวพวงมาลัยให้ดูก่อนนะคอนโซลด้านหน้านี้ใหม่ๆครับ มาไม่มีขาวผสมเลยดำล้วนๆเลยนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสีครีมสวยๆนะพร้อมกับลำโพงนะตรงนี้เขาก็เขียนว่าอ่าระบบแอร์แบ็กนะเป็นแอร์แบ็กเจ็ดตำแหน่งนะด้านข้างตรงนี้มีให้ด้วย นี่นะเขามีถุงลมให้ด้านข้างตรงนี้ความปลอดภัยผมถือว่าโอเคเลยนะผมถือว่าโอเคเลยแล้วก็ด้านพื้นตรงนี้เขาก็มีการถอดเพื่อทำความสะอาดดูดฝุ่นนะเพราะว่าช่างเขาก็ไปหุ้มคันไหนที่เบาะไม่สวยเราก็ไปหุ้มให้ใหม่จะเป็นสีเดียวกันกับตัวนี้นะเป็นสีเดียวกันกับตัวนี้เลยอยู่ในสภาพดีเลยตัวอ่านี่ที่พักแขน ที่พักแขนอ่าตรงนี้นะ การถอดเบาะดีอย่างหนึ่งลูกค้าจะได้เห็นด้วย ลูกค้าจะได้เห็นด้วยนะสภาพดีๆครับคันนี้นะอ่าสภาพดีๆเลย ตรงนี้สามารถถอดได้นะ อ่าสามารถถอดได้ตัวนี้นะเลขตัวถังอ่าเลขตัวถังขอปิดไว้ครึ่งหนึ่งก่อนนะอ่าขอปิดไว้ครึ่งหนึ่งก่อนนะโอเคเลขตัวถังยังอยู่ครบปกติเหมือนเดิมนะนี่สภาพสวยๆ เลขตัวถังนี้ไม่มีการลบเอามาขูดเอามาตอกใหม่เอามาเจียใหม่ไม่มีนะสภาพคันนี้สวยๆครับสวยๆนะอ่าโอเค การถอดเบาะออกก็ดีลูกค้าจะได้เห็นทุกซอกทุกมุมนะโอเคตรงนี้ก็เป็นในส่วนควบคุมการปรับกระจกมองข้างไม่รู้โฟกัสไหมโฟกัสหน่อยครับกล้องโอเค ตรงนี้ก็เป็นในส่วนควบคุมของกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะเดี๋ยวผมปรับให้ดูแน่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม สามารถปรับใช้งานได้ปกติเลยทั้งซ้ายและขวานะ ตรงนี้ก็เป็น Energy Start Stop อยู่ในสภาพดีเหมือนกัน ส่วนเครื่องเล่นผมไม่ขออนุญาตเปิดเปิดเปิดให้ฟังนะเดี๋ยวผมติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวผมติดลิขสิทธิ์ก็ถือว่าโอเคเลย ยังสามารถใช้งานได้ยาวๆตัวหน้าจอนาฬิกาตัวนี้ก็เป็นแบบดิจิตอลแล้ว ตรงนี้ก็เป็น Light Emergency เป็นไฟฉุกเฉิน สามารถกดใช้งานได้ปกติเดี๋ยวผมกดให้ดู เสียงนี้ยังแน่นๆอยู่นะ เสียง delay เขายังแน่นๆอยู่ในส่วนนี้นะ แล้วก็ตรงนี้เป็นในส่วนคอนโซลของการ flow อากาศภายในรถนะ บ้านเราก็เรียกแอร์นะ แอร์นี่เปิดมาเย็นเลยอ่าเมื่อกี้ร้อนๆนะผมเข้ามากลัวเป็นไข้มากเลยนะ แอร์อย่างหนาว โอเค ในส่วนตรงนี้นะเป็นช่อง ดี ซี สิบสอง โวลต์อ่าเป็นช่อง ดี ซี สิบสอง โวลต์นะ อ่า ร้อยให้กำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะสำหรับนี่เขามีมาให้ อันนี้คืออะไรครับ อันนี้คือเขาติดกล้องมานะ สายสายยังอยู่นี่อยู่เลยนะ สายยังอยู่นี่อยู่เลย เดี๋ยวผมดูให้ว่ากล้องกล้องเขามีให้ไหม ถ้าไม่มีให้เดี๋ยวผมแถมให้ เดี๋ยวผมแถมให้นะ โอเค แสดงว่าลูกค้าเก่าเขาถอดออกเขาถอดออกแต่เขาไม่ได้เอาสายออก เดี๋ยวผมแถมให้เลย ซื้อรถกับผมเดี๋ยวผมแถมกล้องบันทึกด้านหน้าให้นะ โอเค รู้เรื่องเดี๋ยวผมแถมให้เลยนะ แล้วก็ส่วนที่เก็บของตัวนี้นะ อ่า คู่มืออยู่ครบครับ คู่มืออยู่ครบนะ แล้วก็มีสำเนา สำเนานี้เล่มไม่ชุดไม่ชำรุดหายอยู่แล้วนะ เรามีประวัติอ่าหน้า สิบหก หน้า สิบแปด ให้ดูนะว่ารถเคยทำอะไรไหม เรามีให้ดูอยู่แล้ว ลูกค้ามาติดต่อได้ แต่ผมไม่ขออนุญาตเปิดให้ดูตอนนี้นะ โอเค ใครอยากดูโทรมา โทรมา โทรมา โทรมาคุยกันส่วนตัวเดี๋ยวผมให้ดูเลย อ่าสำเนารถนะ โอเค ส่วนตัวเบาะด้านหลังอยู่ในสภาพดีถือว่ากว้างเลย แต่เดี๋ยวผมขอถ่ายตรงนี้เลยแล้วกัน ผมจะได้ไม่ต้องไปเปิดด้านหลังนะ ตรงนู้นเห็นไหม อ่าเขามีแอร์แบ็กด้านหลังให้นะสองฝั่งเลย แอร์แบ็กด้านหลังให้ทั้งสองฝั่งเลย ความปลอดภัยมีทั้งหมดเจ็ดตำแหน่งนะ ความปลอดภัยนี้ อ่า ดีสุดนะ ตรงนี้เขาเรียกคาน A B C นะ ไม่มีชนหนักมาแน่นอน ผมรับประกันได้ คันนี้รีบโทรหาผมเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราขอ ไปรีวิวด้านหลังกันนะ ตรง ที่เก็บสัมภาระด้านหลังแล้วก็ฝากระโปรงด้านหน้ากันห้องเครื่องกันนะ อ่า โอเค มาในส่วนแรกก่อนเลยนะ ตัวฝากระโปรงด้านหลังนี้นะ อ่า ตัวสันเหลี่ยมยังอยู่ในสภาพดีปกติครบเหมือนเดิมเลยนะ ตัวท่อเก็บสายไฟ ก็เก็บงานสวยเลยตัวนี้นะ แล้วก็ตัวท่ออ่าหัวน็อตยึดของฝากระโปรง ไม่มีรอยประแจแตะมาแน่นอนเลย ตัวฝาเหลี่ยมตัวเหลี่ยมพวกนี้ยังอยู่ครบปกติการยาซิลิโคนจากโรงงานอยู่ครบปกติเหมือนเดิมเป็นสีเดียวกันกับตัวรถครับ ไม่เคยมีถอดไปเคาะไปตัดไปเชื่อมอะไรไม่มีเลยนะ ผมรับประกันได้ในส่วนนี้ ที่เก็บสัมภาระนี่กว้างขวางมากเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะอ่าผมเคยรีวิวมาหลายคลิปแล้วก็สามารถใส่กระเป๋า big bag big size ได้เลยนะประมาณสี่ใบนะอืมแล้วก็ ล้ออะไหล่ตัวนี้ก็เป็นยางของ Bridgestone เหมือนกันนะ แล้วก็มีอุปกรณ์ถอดล้อชุดแม่แรงอยู่ครบปกติเหมือนเดิมเลยอ่าตัวกิ๊บน่าจะเป็นกิ๊บของด้านข้างตรงนี้ เดี๋ยวให้ช่างเขาเก็บให้อีกทีหนึ่งเพราะว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยเขาอาจจะเก็บงานไม่อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะในส่วนนี้นะ ตัวกันรอยอยู่ในสภาพดีแล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้แล้วสองตำแหน่งนะ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มครับคันนี้ สวยๆ รีบๆเลยนะ ศูนย์ หก สาม สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด แปด สอง โทรหาผมนะ ผมบริการเต็มร้อยอยู่แล้วนะ ผมบริการเต็มร้อยโทรมาปรึกษาเคสผมก็ได้นะ โทรมาปรึกษาเคสผมก็ได้นะ ว่าผมเคยติดนั่นติดนี่นะ เดี๋ยวผมขอเกริ่นนิดนึงก่อนว่าลูกค้าการมีเครดิตไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะ การมีเครดิตเป็นเรื่องที่ดีนะ ไม่ต้องโกหกผมนะ ไม่ต้องโกหกผมนะ เพราะว่าคุณมีตัวตน คุณมีตัวตนในธนาคารนะอ่ายิ่งคุณมีเครดิตที่เป็นบัตรเครดิตอย่างเงี้ยผ่อนดีผ่อนตรงมาตลอดนั่นแหละ เป็นตัวช่วยให้คุณผ่านไปแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค มาในส่วนของห้องเครื่องยนต์ครับ โอเคครับ มาดูที่ฝากระโปรงก่อนเลยนะหาให้ดูสันเหลี่ยมของพวกนี้นะ ตัวนี้เป็นสีเดียวกันกับตัวถังนะ ไม่เคยมีถอดมีอะไรแน่นอน อยู่ในสภาพดีเลยนะ จุดเม็ดอาร์คจุดอะไรยังอยู่ครบนะ ตัวขายึดไม่มีหักไม่มีงอหัวน็อตนี่คมกริบทั้งสองฝั่ง แล้วก็ได้ฝากระโปรงแท้จากโตโยต้าเลยไม่ใช่ฝาเทียบเทียมโกงมาแน่นอนนะ แผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพดีครับ ตัวกิ๊บตัวอะไรอยู่ครบปกติเหมือนเดิมสติกเกอร์มอกก็ควรระวังระบบน้ำยาเขาแอร์เขาก็มีมาให้นะรหัสน้ำยาแอร์เขาคือ อาร์ หนึ่ง สาม สี่ เอ ครับอ่าอยู่ในสภาพดีแล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูภายในตรงนี้นะ อ่าตัวหัวน็อตนี้ ไม่มีชนหนักเข้าไปถึงคานแน่นอน นะตัวคานตัวอะไรยังอยู่ในสภาพดีปกติไม่มีหักไม่มีงอหัวน็อตนี่คมกริบมากนะ การเก็บท่อของเหลวท่อสายไฟต่างๆ อยู่ในสภาพดีเลย แบตเตอรี่เดี๋ยวผมเช็คให้นะค่า ซี ซี เอ นะอ่าดูตรงนี้เลยกัน ปี หกห้า โอเค ผมเปลี่ยนแบตใหม่ให้เลยคันนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนแบตใหม่ให้เลยนะโอเค ตัวเครื่องยนต์ครับเป็น สี่ สูบ สิบหก วาล์วเป็นเครื่องเบนซินขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรนะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้า ลื่นปื๊ดปาดแน่นอน อัตราการประหยัดน้ำมันนะที่ top speed นะที่ สองร้อย นะ อยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด กิโลต่อลิตร แต่ผมว่าไม่มีใครขับเกินอ่าสองร้อย กิโลต่อ ต่อ ต่อต่อชั่วโมงหรอกอ่า ค่าจะขับนะขับประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่ ประมาณนี้นะเขาก็จะเพิ่มขึ้นนะ ประมาณอยู่ประมาณที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า กิโลต่อลิตร ถือว่าประหยัดเลย โคตรประหยัดเลยนะ คันนี้นะ ตัวคีบแผงของหม้อน้ำนี้นะ ไม่มีล้มเลย หม้อน้ำนี้เขาใหญ่มากหมดปัญหาเรื่องเครื่องฮีทได้เลยในส่วนนี้นะ โอเค ในส่วนสุดท้ายนี้ก่อนลาจากกันฝากกดติดตามผมด้วยนะในช่อง MN Racing อัลติสมือสองนี่ก็เป็นช่องของผมนะแมนน้อยเพชรยนต์ครับ คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรี สุดท้ายนี้ก่อนลาจากกันฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ ไม่เสียตังค์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปนะครับ สุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับ